งานเดียวครั้งยิ่งใหญ่ใครจะไม่ช็อปล่ะคะ
นี
เทกระเป๋าเลยค่ะ
่ โอ้โหให้เต็มที่เลยวันนี้คุณแม่แต่งตัวเหมือนผมอยู่นะฮะว่าไปนะฮะเราแต่งตัวเหมือนกันอยู่นะครับเนี่ยวันนี้นะเอาถามสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะคอนเทนต์ที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนตัวไซจะเป็นคอนเทนต์ตัว beauty เนาะแล้วก็แอบปักตะกร้าด้วยนะ
แอบปักตะกร้าด้วย
แน่นอนเพราะว่าช็อปคุ้มๆต้องช็อปที่ TikTok Shop เท่านั้นค่ะ
นี่อ้าวคอนเทนต์นะครับได้เลยเล่าได้เลยคุณแม่
คอนเทนต์ของเราก็เป็นคอนเทนต์ละครนะคะ แอบปักตะกร้า tie-in อยู่ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ
นี่มีคอนเทนต์ดูดีๆแบบเรื่อยๆอยู่แล้วรอติดตามได้เลยนะครับผมอ้าวขอ3คำให้กับงานนี้หน่อยครับ
ลดที่สุดค่ะ
ลดที่สุด
ทำถึงมากค่ะ
ทำถึงมากอ้าวคุณแม่นะฮะ
อลังการค่ะ
อลังการอ้าวขอเสียงปรบมือทั้งสามท่านด้วย ถ่ายรูปก่อนนะครับมาต้องบอกว่าวันนี้นะนี่คือความยิ่งใหญ่ของงาน TikTok Shop 11 ลดอลังแห่งปีนะครับนี่คือเหล่าครีเอเตอร์ที่ผลิตผลงานดีๆให้เราได้ชื่นชมเรียกได้ว่าเป็นคลิปต่างๆที่มีคอนเทนต์ที่หลากหลายและผมเชื่อว่าแต่ละคนมีจุดเด่นที่แตกต่างกันรอติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เรามาต่อกันครับกลุ่มต่อไปครับมาจากนี่เลยช่องเมพรีมายาคุณเมย์ครับและคุณดุจดาวจากช่องดุจดาว Channel